ติดตั้งลงรถเรียบร้อยนะฮะสำหรับ Revo กระบะตอนเดียวนะฮะทำการเช็ค 4 step ฮะ step แรกเช็คเฟสลำโพงครับ เช็คเฟสลำโพงผ่านไปนะครับ แผงหลังฮะแผงหลังแบบเปิดยาวนะฮะตัวนี้ฮะ10 นิ้ว156ครับ
โอเคครับ
ปิดไฟฮะ หนังเป็นหนังสีดำน้ำเงินนะครับแบบนี้ฮะ มารับชมกันนะครับต่อไปกันไวหน่อยนะฮะงานหน้าร้านวันนี้เยอะมากเลยครับเปิดไฟครับ
ไปครับ
ดูงาน wiring นะฮะ wiring เป็น power amp 4 channel นะฮะตัวนั้นฮะ1ตัวคุมทั้ง ระบบเลยนะฮะทั้งแผงหลังนะครับ แล้วก็คุมทั้งประตูด้วยนะครับสำรองไฟด้วยค่ะ X 1 ล้านไมโครฮะ ไฟ 14 กว่าๆเลยนะฮะ YK ตัวใหญ่ 1,500 นะฮะ.1 ขับ sub นะฮะ10 นิ้วนะฮะในตู้ band pass สีดำน้ำเงินนะฮะ ภายในอาจจะมืดสักหน่อยฮะมาชมใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ฮะ6644 สีไฟ Ice Blue นะครับ Power Amp ในระบบ Class D ทั้ง 2 ตัวนะฮะ Class D 4 Channel ฮะ ตามด้วยค่ะ X 1 ล้านไมโคร YSK 1500.1 ขับ sub 10 นิ้วฮะ156 แม่เหล็ก 2 ก้อนในตู้ RGB เปลี่ยนสีได้ครับ ตู้นอนนะฮะ อยากได้แบบนี้ inbox มานะครับแผงประตูฮะครึ่งท่อนใหญ่นะครับ6644นี่ครับนี่ครับ ดำน้ำเงินดำน้ำเงินฮะ PM อีกหนึ่งตัวฮะ7 band นะครับเครื่องเล่นเดิมตัวรถฮะ เสียงดีเสียงดีอีกหนึ่งลำนะครับสำหรับใครอยากได้แบบนี้ inbox มาได้เลยนะฮะคลิปนี้นะลาไปก่อนสวัสดีครับ